โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาชม ว่าในเรื่องของ ไฟไฟเบรกแล้วกันเนาะ ก็คือตอนนี้ไฟเบรกเนี่ยนะครับ ของ Fomm เราเนี่ยจะมีปัญหาว่า อ่า เวลาเรากดแป้นเบรกเนี่ยนะครับ มันต้องกดลึกพอสมควรนะ ไฟเบรกตัวเนี้ยมันถึงจะติดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอันตรายกับคนที่ขับรถตามเรานะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็เลย มาบอกวิธีการ ปรับแต่งแล้วกันเนาะ ให้แบบว่า อ่า พอเราผ่อนคันเร่งที่มือเนี่ยนะครับ เราก็ แตะเบรกเบาๆเนี่ยนะครับ ไฟท้ายตัวนี้นะครับ ไฟท้ายตัวนี้มันก็จะติดให้เรานะครับ อันนี้มาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ จุดที่ต้องปรับนะครับก็คือ นะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้เลยนะครับ ตัวเนี้ยน็อตตัวนี้มันจะเป็นเรื่องของอ่าการปรับเขาเรียกอะไร การความตื้นลึกเนาะของการเหยียบนะครับ สังเกตนะตรงนี้นะครับ มันจะมียางนะตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเราถ้าเราหมุนคลายน็อตตัวเมียตัวนี้นะครับ คลายน็อตตัวเมียนี้แล้วก็หมุนตัวเนี้ย โบตัวนี้ดันเข้าไปนะครับ มันก็จะ ก็จะดันตัวเบรกตรงนี้นะครับ นะก็จะดันเข้าไปนะ มันก็จะเหมือนว่าเรากดนิดเดียวเนี่ยมันก็เบรกแล้วนะครับ อันนี้ผมผมเซตไว้ตามค่าเดิมนะนะครับ ส่วนตัวที่จะปรับจริงๆคือตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะ ตัวกล่องเนี้ยนะครับ จริงแล้วมันมันอันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะ <laughs> นะครับ คือไม่อยากจะถอดแล้วนะครับ ก็คือมันสามารถ มันสามารถบิดได้นั่นเองนะอ่ะผมลองก็ได้นะบิด บิดมาทางซ้ายนะครับปึ๊บ นะครับ บิดแล้วก็ถอดออกมาเงี้ยได้นะครับ ซึ่งไอไอตัวตัวเนี้ยมันจะถูกสลักเขาเรียกมีบากเนาะ บากตัวเนี้ยมันจะคอยควบคุมนะครับ ว่าเราจะหย่อนสวิตช์ตัวเนี้ยลึกลึกหรือตื้นนะครับ ถ้าเราถอดสวิตช์มาเงี้ยนะครับ ไฟท้ายเรามันจะติดตลอดนะ อ่ะตอนนี้ผมถอดไว้นะเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่าตอนนี้ไฟท้ายผมก็ติดตลอดนะ แต่ถ้าเรา เราไปกดสวิตช์ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเราไปกดสวิตช์ตัวนี้เมื่อไหร่นะครับ ตัวไฟท้ายมันก็จะดับไปนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ การกดก็คือเหมือนเราเราเหยียบเบรกกันแหละนะครับ มันก็จะไปกดตัวเนี้ยนะครับ สมมติสมมติเรา สมมติเราไม่เหยียบเบรกนะ สวิตช์ตัวเนี้ย ไม่เหยียบเบรกนะครับ มันจะถูกกดอยู่ มันจะถูกกดท่านี้นะครับ พอเราเหยียบเบรกปุ๊บ มันก็จะคลายสวิตช์ตัวนี้ออกนะครับทำให้ไฟเบรกเราติดนะ หลักการมันเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองลองใส่เข้าไปดูนะครับ คราวนี้เวลาวิธีตั้งเราก็คือ เราก็สวมมันเข้าไปก่อนตรงๆนี้นะครับ ตามร่องบากนะ ตามร่องบากนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาสังเกตว่าดูไฟท้ายของเรานะครับ ว่ามันติดอยู่ไหมนะครับ พอ กดเข้าไปปุ๊บมันดับเนี่ยแล้วก็โอเคแล้วนะครับ อ่าพอมันดับปุ๊บ พอมันดับปุ๊บเราก็บิดหมุน หมุนซ้ายเออหมุนขวาเลยนะครับ หมุนขวานะจากนั้นเนี่ยเราก็ลองเอามือเนี่ยลองกดดูนะครับ เนี่ยนะครับ กดนิดเดียว กดนิดเดียวเองนะครับ ก็ติดแหละนะครับ นะ กดนิดเดียวนะครับ กดนิดเดียวก็ติดแล้ว คือจุดประเด็นก็คือว่าเราต้องการแบบนี้แหละนะครับ เพราะว่า กดนิดเดียวนะครับ กดนิดเดียว ก็ให้ไฟติดแล้วนะครับ เวลาเรากดเบรกกันจริงๆ เรากดจมนี้เลยนะครับ กดจมเยอะด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นประโยชน์กับ กับคนที่ตามตามหลังเรามานะครับ คือ เราผ่อนคันเร่งแล้วก็มาแตะเบรกนิดนึงนะครับ เพื่อให้เขารู้ว่าเราจะเบรกนะ หรือเครื่องเราชะลอนะครับ เพราะนั้นไม่งั้นเดี๋ยวคนเขาจะตามตูดมาก็จะอัดตูดเราได้นะนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องของ การปรับตั้ง ไฟเบรกนะ การปรับตั้งไฟเบรกนะครับ โอเค หวังว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Fomm One นะครับ ขอบคุณครับ